ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ เซียนพิมาย นะครับเนาะ ครับก่อนจะไปเบิ่งเฮากับมาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมหกหกนะครับ ลาวพัฒนาออก หกหนึ่งเก้า สามสามเก้า ครับส่วนเลขล่างก็ออกเก้าสามนะครับเนาะมาทั้งบนทั้งล่าง เก้าสามสามเก้านะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนพิมายงวดที่ผ่านมาเลขวิ่ง ของอาจารย์แต่ว่าพอเตรียมบ่ได้เอามาลง ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเนาะครับเนาะ ครับอาจารย์เพิ่นให้มาสามกับเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับ พอเตรียมก็เลยมาเน้นเนี่ยว่าติดเจ็ดกับติดสาม นะครับปรากฏปรากฏว่ามาสามเนาะครับเนาะแต่ว่า จับคู่ จับคู่หลุดนะครับผมมีสามเก้าเก้าสาม ก็ถือว่าเขาตะเลขวิ่งเลขนั่นเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับนี่คืออาจารย์เซียนพิมายเดี๋ยวพอเตรียมผ้ามาตามต่อนะครับเนาะงวดวันจันทร์ที่สิบ นี่ครับ วันจันทร์ที่สิบกค หกตัวครับเนาะ ลาวพัฒนาเซียนพิมาย บนล่าง บนล่างวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดหก หกกับศูนย์ รู้สึกว่าอาจารย์เพิ่นเน้นที่ศูนย์นะครับเนาะ พอเพิ่นวงเล็บไว้ วงเล็บที่ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งอาจารย์มันจับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หกเก้า หกสอง หกสี่ ครับหกหางนะครับ ครับมาเบิ่งอาจารย์ตัวประเด็นเนาะครับอาจารย์ประเด็นมานะครับ เน้นศูนย์เก้า ศูนย์สอง หกเก้า หกสอง ครับเน้นสี่หางนี้นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะงวดวันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมหกหกนี้เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาวันที่สิบทับเจ็ดทับหกหกนะครับเนาะวิ่งบนล่าง หกกับศูนย์ ครับอาจารย์เพิ่นกะวงเล็บที่ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่เอา ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หกเก้า หกสอง หกสี่ ครับอาจารย์เพิ่นก็เน้นอยู่ที่ศูนย์เก้า ศูนย์สองนะครับเนาะกับหกเก้า หกสอง นี่นะครับ ส่วนศูนย์สี่กับหกสี่อาจารย์บ่ได้วงกลมให้บ่ได้วงเล็บให้เนาะครับเนาะ เอาก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เลขทั้งหมดหกหาง นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณอาจารย์ในหลายนะครับเด้ออาจารย์ธวัชชัย ครับหรือว่าเซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มก็ขอให้มันเข้าปังๆเด้อ เอฟ ซี แกคิดได้โชคโชคมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับมาวันจันทร์ที่สิบกรกฎาคมหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนพิมาย ขับบนล่างวิ่งลูดหกกับศูนย์เน้นที่ศูนย์นะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หกเก้า หกสอง หกสี่ เน้นศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์ หกเก้า หกสองนะครับเนาะเน้นสี่หางนี่ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ เอฟ ซี ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับก็ถือว่าอาจารย์เพิ่นกะ จับมาให้บ่หลายหางนะครับ หกหางบนล่างหกหางฉะนั้นแล้วพ่อแต้มกะขอเน้นย้ำอีกนะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใด เฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มด้วยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม